เที่ยวภูเรือต้องห้ามพลาดวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองเลยนะคะ วัดนี้สวยงามมากค่ะ อยู่บนเนินเขาค่ะ ตัวโบสถ์ก็จะเป็นศิลปะแบบล้านช้างนะคะ เป็นโบสถ์ไม้สักที่แกะสลักทั้งหลังเลยค่ะ แบบนี้ค่ะสวยมาก จะมีเศียรพญานาคที่แกะสลักมาจากหินแม่น้ำโขงเลยนะคะ ตรงข้างหน้าโบสถ์ตรงนี้นะคะ มองลงไปก็จะเห็นวิวเมืองภูเรือสวยงามมากเลยค่ะ ก็จะมีพระกริ่งปวเรศนะคะ เป็นพระประธาน ผนังโบสถ์ก็จะแกะสลักสวยงามมากเลยค่ะ จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ก็จะเป็นพระอริยสงฆ์พระพุทธเจ้าต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ แกะสลักแบบนี้เลย ทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะ ผนังโบสถ์ แล้วก็จะมีพระนอนค่ะ แกะสลักจากหินแม่น้ำโขงด้วยค่ะ